สวัสดีครับสวัสดีเอฟทุกท่านนะครับวันนี้ผมกอลรถบ้านนะครับมีรถมาแนะนําเสนอนะครับตัวนี้เป็นวีโก้ปี2005นะครับเครื่องเบนซินนะครับเกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG นะครับรถสวยๆเลยนะครับนี่นะครับสภาพยางปี2023ดอกลึกๆยังใช้ได้นะครับภาษีไม่ขาดนะครับปี69นี่สภาพสีสวยๆเลยนะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับเปลี่ยนพร้อมกันมาเลยนะครับนี่นะครับแก๊สอยู่ข้างหลังนะครับกระบะบรรทุกได้สบายครับผมตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับตัวจีนะครับนี่นะครับสภาพยางก็สีสวยนะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นี่นะครับสภาพภายในนะครับเบาะสวยเลยนะครับจอเอนดอยนะครับมีแอร์แบ็นะครับวิ่งมาสองแสนเจ็ดนะครับนี่นะครับสวยเลยนะครับแก๊สน้ำมันใช้ได้ปกตินะครับเรียกเกอปกตินะครับกระจกไฟฟ้านะครับ สวยเลยนะครับบางๆเลยนะครับรถครับนี่ครับสภาพฐานหน้านะครับตัว R อยู่ครบนะครับตัวเลขครบชัดเจนนะครับตัว L นะครับนื่นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแก๊สหัวฉีด ส,สนใจทักได้เลยนะครับตาไฟก็ใหม่ๆเลยนะครับทักมาเบอร์0873210872นะครับรถจอดอยู่นนบุรีบางบัวทองนะครับนี่หล่อเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับราคา หนึ่งแสสามืนเก้าพันบาทนะครับใครสนใจทักได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์แปดเจ็ดสามสองหนึ่งศูย์แปดเจดสองรถอยู่บ้านบ้วทองนะครับอยู่ซอยวัลดลาดประดุกพึกษาสามนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับเอาไปใช้งานนะครับประหยัดมากเลยนะครับ ขอฝากกดติดตามนช่วง y t u t u ก e ับรถบ้านนะครับแล้วก็เพจก๊ับรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุดิยันมัญชัยนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ